สวัสดีครับผมรถคันนี้นะครับผม AION Y Plus นะครับรุ่น 490 Elite นะครับผมจะวิ่งได้ 490 ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผม 490 กิโลนะครับคันนี้นะครับผมจะเป็นรูปเป็นรถนะครับผมรอบคันนะครับผมฐานล้อนะครับผมจะอยู่ที่ 2,750 เซนติเมตรนะครับผมล้อแม็กก็ขอบ 17 นะครับผมรถคันนี้นะครับผมสังเกตได้ว่า นี่จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายนอกของตัวรถก่อนดีกว่านะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะมีเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด 3 จุดนะครับผม 1 2 3 นะครับผมแล้วก็มีกล้องนะครับ360 องศารอบคันนะครับผม แล้วก็กุญแจรีโมทเนาะมือจับประตูตอนนี้สังเกตได้ว่ามันจะกางออกนะครับถ้าเราเดินเข้าใกล้หรือกดล็อกรถ มันก็จะเรียบไปกับตัวรถแล้วก็กระจกมองข้างจะพับนะครับเดินเข้าใกล้นะครับมันก็จะกางออกเช่นเดียวกันนะครับผม มาดูด้านในนะครับผมเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับผมปรับไฟฟ้านะครับ ได้ 6 ทิศทางนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูเนาะ อันนี้ปรับถอยหลังนะครับผม เลื่อนไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็เลื่อนลงนะครับปรับขึ้นนะครับผมอันนี้จะเป็นพนักพิงนะครับ เอ็นไปด้านหลังนะครับผมแล้วก็ พนักพิงเอ็นมาด้านหน้านะครับผม เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าปรับได้ 6 ทิศทางครับผม